สัพพพุทธานุภาเวนะ สัทธาโสถีภวันตุเต ขออานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งหลาย จงปกปักรักษาสรรพชีวิตทั้งปวง
เธอจงพิจารณากายที่อาดูล เปื่อยเน่า ไหลเข้าไหลออก ซึ่งคนเขา พากันปรารถนายิ่งนัก เธอจงเห็นธาตุทั้งหลายที่ประชุมกันเป็นกาย เป็นของว่างเปล่า มิใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา อย่าเวียนมาสู่โลกนี้อีก เธอจงสำรอกความพอใจในภพชาติเสีย เธอจักสงบระงับอยู่ตลอดไป สรีระกายนี้ ถูกสร้างให้เป็นเมืองกระดูก ฉาบทาด้วยเนื้อและเลือด เป็นที่ตั้งลงแห่งความแก่ ความเจ็บ ความตาย ความหยิ่งทะนงอหังการ ความลบหลู่ดูหมิ่น ความช่อฉน และความโศกเศร้าทั้งปวง
ขออานุภาพแห่งพระอริยสังฆเจ้าทั้งหลาย จงปกปักรักษาสรรพชีวิตทั้งปวง สัพพภุมมานุภาเวนะ สัทธาโสถีภวันตุเต ขออานุภาพแห่งพระพรหมทั้งหลาย จงปกปักรักษาสรรพชีวิตทั้งปวง สัพพเทวานุภาเวนะ สัทธาโสถีภวันตุเต ขออานุภาพแห่งเทพยดาทั้งหลาย จงปกปักรักษาสรรพชีวิตทั้งปวง ชายผู้สวมผ้าฝ้าย เปื่อยเก่า ผุผุพังพัง อาศัยอยู่ในเถื่อนถ้ำ ฝังกายอยู่ในพง พนา บทที่ 40 ความที่ยิ่งกว่าสุข ท่านมิลาเรปะ ได้พยากรณ์ต่อหน้าบรรดาสานุศิษย์ ที่มาร่วมชุมนุมกัน เพื่อต้อนรับการกลับมาของท่านเรชุงปะ ที่ภูผาแดงแห่งโบโต ว่าจะมีศิษย์องค์สำคัญ ซึ่งไม่มีผู้ใดเทียบเทียมได้ มาสู่สำนักของท่านในไม่ช้านี้ มีฉายานามว่า ท่านกัมบูปะ ขณะที่ท่านมิลาเรปะ พำนักอยู่ที่ซูบา ตามคำอาราธนาของบรรดาสานุศิษย์ โยคีจากเมืองเด็กโบ ได้มากราบนมัสการท่าน และขอคำแนะนำในการที่จะปฏิบัติบำเพ็ญ ในส่วนที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น จากภูมิรู้ของตน ทันทีที่ได้เห็นท่านมิลาเรปะ สภาวะธรรมแห่งความที่ยิ่งกว่าสุข ในสุญญตสมาธิ แสงสว่างใส และการปราศจากความคิดที่หลั่งไหล ก็ปรากฏให้ท่านได้อย่างรู้ในภายใน ความศรัทธาในท่านมิลาเรปะ ตั้งมั่นมากยิ่งขึ้น โยคีกล่าวว่า ผมเป็นโยคีจากเด็กโบ ผมได้ศึกษาคำสอนต่างๆมามากมาย รวมทั้งปรัชญาปรามิตา จากคุรุหลายองค์ กระผมได้ฝึกปฏิบัติ สมาธิภาวนา แห่งการสักว่าแยกแยะให้แตกต่าง และเอกภาพของการกระทำ ผมมีประสบการณ์ตื้นๆ ที่เป็นเพียงความเข้าใจในเรื่องพวกนี้ ผมได้รับแรงบันดาลใจ จากชื่อเสียงของท่าน จึงได้มากราบนมัสการ เพื่อฟังข้อแนะนำจากท่าน ท่านมิลาเรปะ ได้สอบถามถึงประสบการณ์ที่ผ่านมาของโยคีผู้นี้ ก่อนที่จะได้เริ่มแนะนำสั่งสอน ท่านแสดงบทโศลกว่า
การที่เธอไม่ได้รับประโยชน์ จากคำแนะนำอันล้ำลึกของคุรุ ก็เป็นเพราะ เอาแต่หมกจมอยู่กับความรู้ทางปริยัติ ที่เป็นเพียงแค่คำพูดมิใช่หรือ การที่เธอไม่อาจบรรลุถึงปรีชาญาณแห่งการสักว่าแยกแยะให้แตกต่างอันล้ำลึก ก็เป็นเพราะ เอาแต่หมกจมอยู่กับอุปาทานในอัตตาตัวตนของบุคคล และตัวตนของสรรพสิ่งมิใช่หรือ การที่เธอได้สูญเสียโอกาสตระหนักชัด ด้วยสัมมาญาณทัศนวิเศษในภายในอันล้ำลึก ก็เป็นเพราะ มิจฉาทิฏฐิ ที่ยังคงกำหนดหมายแบ่งแยกคุณค่าของสิ่งต่างๆ ออกเป็นคู่ๆมิใช่หรือ การบำเพ็ญสมาธิ ที่ปราศจากการนึกคิดปรุงแต่งทั้งปวงนั้น ยังจะทำให้เธอต้องตกล่วง ลงไปในหลุมพรางของรูปลักษณะสภาวะใดๆอยู่อีกหรือ ในการปฏิบัติ เพื่อให้กรรมกิริยาทั้งปวง เป็นไปโดยไม่กำหนดหมายแบ่งแยก คุณค่าของสิ่งใดๆนั้น ยังทำให้เธอ ต้องอยู่ใต้อำนาจของความคิดปรุงแต่ง อย่างอวิชชา และเต็มไปด้วยความลังเลสงสัยอยู่อีกหรือ เธอล้มเหลว ที่จะตระหนักชัดว่า มรรคผลนิพพานนั้น สามารถค้นพบได้ในตัวเธอ ใช่หรือไม่หนอ เธอได้หลงเข้าใจว่า ประสบการณ์อันผิดพลาด ที่ขัดแย้งกับพระคัมภีร์เป็นสัจธรรมใช่หรือไม่หนอ เธอไม่ได้ตระหนักชัด ต่อสุญญตาภาวะ อันเป็นแก่นสารเนื้อแท้ แห่งธรรมชาติของดวงจิต เพราะ ยังคงถูกปิดกั้น อยู่ด้วยสุญญตาจำลอง ที่เกิดจากความนึกคิดใช่หรือไม่หนอ เมื่อเธอปฏิบัติบำเพ็ญ อยู่ในสถานที่อันสงบสงัด เธอยังคงหวั่นไหว ต่อภาพมายาของภูตผีปีศาจ ใช่หรือไม่หนอ เหมือนกับช่างปั้นหม้อ หมุนวงล้อไป เพื่อแต่งดินให้เป็นรูปหม้อ พลังแห่งอวิชชา ย่อมผลักไสบุคคล ให้หมุนเวียนอยู่ในวัฏฏะสงสาร ตามอำนาจของมันฉันนั้น
โยคีตอบว่า ผมเป็นอย่างที่ท่านว่าจริงๆครับ ได้โปรดกรุณาแนะนำผม เพื่อให้สามารถแก้ไขข้อผิดพลาดเหล่านี้ด้วยครับ โยคีได้รับการตั้งสมญานามให้ใหม่ว่า แลนกอมเลปะ ท่านยังไม่สามารถปล่อยวางการยึดมั่นกับกุศล เพราะยังคิดว่า เป็นสิ่งซึ่งมีตัวตนอยู่อย่างแท้จริง ความคิดที่หลั่งไหลเป็นอุปสรรคอย่างยิ่ง ในความก้าวหน้าทางจิตวิญญาณ ท่านไม่อาจปลดปล่อยตนเองให้เป็นอิสระ ท่านมีความร้อนรน ที่จะเข้าไปในเมือง แต่แล้วในที่สุด ท่านมิลาเรปะ ก็สามารถชี้จุดอ่อนแห่งจริตนิสัยส่วนตัว ของท่านแลนกอม ท่านกล่าวว่า แลนกอม เธอไม่ควรยึดมั่นกับรูปแบบของการกระทำกุศลทั้งหลาย จงได้ขจัดความนึกคิดที่จะเข้าไปในเมือง และจงตั้งมั่นอยู่กับการบำเพ็ญสมาธิภาวนา ไม่เช่นนั้น เธอจักไม่สามารถปลดปล่อยตนเอง ให้เป็นอิสระ จากภพทั้งสามแห่งสังสารวัฏได้ จงได้ปฏิบัติตาม ที่อาตมาแนะนำ จากนั้น ท่านได้แสดงบทโศลกว่า
บุคคล ผู้เฝ้ารักษารูปแบบ ตามธรรมเนียมนิยมของศาสนธรรม ย่อมขจัดข้อผิดพลาดทั้งปวงได้ด้วยปรมัตถสภาวธรรม การบรรลุมรรคผล ย่อมบังเกิดขึ้นอย่างง่ายดายเมื่อถึงเวลาของมัน นี้คือรูปแบบอันถูกต้องของผู้ปฏิบัติธรรม ในการบำเพ็ญมหามุทรา หรือสุญญตาธรรม ย่อมปราศจากการปรากฏ ของอุปาทานในเบญจขันธ์ เมื่อความตระหนักชัดต่อปรมัตถสภาวธรรม อันอยู่เหนือถ้อยคำอธิบายแจ่มแจ้งออกมา เธอ ก็ย่อมหมดความจำเป็น ที่จะต้องท่องสวดสาธยาย และหมดความจำเป็น ที่จะต้องคอยระมัดระวังว่า จะล่วงละเมิดพระวินัยอีกต่อไป นักบวช ที่ชอบท่องเที่ยวไปในเมือง มักจะปล่อยใจ ให้ผูกพันกับผู้คนเสมอ กายกรรมทั้งปวงของเขา ย่อมเป็นเพียงการเสแสร้ง วจีกรรมของเขา ย่อมหาสาระมิได้ แสงสว่างแห่งสุญญตาธรรม ในโมฆะบุรุษย่อมมืดมัว ในสังคมเมือง ถ้าบุคคล ไม่สนใจกับความรู้สึกของผู้คน ย่อมจะทำให้ความยุ่งยาก และความวิตกกังวล สาดเทลงมาที่ตัวเขา ประดุจห่าฝน เพื่อหลีกเลี่ยงความกลัว และความเศร้าโศก ในขณะแห่งมรณกาล เพื่อหลุดรอดจากช่วงเวลาที่ทุกข์ทรมานในสังสารวัฏ บุคคล ควรได้ขจัดข้าศึกศัตรูที่แท้จริง อันได้แก่ กามตัณหา ภวตัณหา และวิภวตัณหา จงได้ระลึกถึงความไม่ยั่งยืนและความตายอยู่เสมอ และจงได้ปฏิบัติบำเพ็ญ อย่างต่อเนื่องในสถานที่อันสงบวิเวก บุคคล ที่ไม่ได้เฝ้าสังเกตพฤติกรรมอันแท้จริงแห่งดวงจิตของตน ย่อม จะกลับกลายเป็นคนเฉื่อยชาและโง่งม บุคคล ผู้ที่ไม่ได้ภาวนา ด้วยความตั้งใจจริง ย่อมพลัดหลง เข้าไปสู่อันตรายของประสบการณ์ที่ผิดพลาด บุคคล ที่ภาคเพียรอย่างหนัก แต่ไม่ได้ปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนอันล้ำลึก แห่งสัมมาอริยมรรค อันเต็มไปด้วยความช่ำชอง ย่อมพ่ายแพ้ต่ออิทธิพลของกิเลสตัณหา ถ้าบุคคล ได้สำรวมอินทรีย์ อยู่ในสถานที่อันสงบสงัด ย่อมเป็นที่แน่ใจได้ว่า บุญกุศลทั้งหลาย จะงอกงามขึ้นมา
ท่านแลนกอม นึกคิดไปว่า ถ้อยคำของท่านอาจารย์ ช่างจี้เข้าไปตรงจุดดีแท้ๆท่านพูดถูกทั้งหมด ถึงความผิดพลาดของเรา โยคีเชื่อฟัง และปฏิบัติตามอย่างเอาจริงเอาจัง ในเวลาต่อมา ท่านได้รับประสบการณ์ทางจิตวิญญาณอย่างมากมาย ท่านได้กลับมารายงานความก้าวหน้า ให้ท่านมิลาเรปะทราบ ท่านมิลาเรปะ มีความยินดี และกล่าวว่า ดีจริงๆ แต่เธอยังต้องทำต่อไปให้มากขึ้นอีก เธอควรได้จดจำสาระสำคัญ ดังต่อไปนี้ไว้
บุตร ภรรยา และชื่อเสียงเกียรติคุณ เป็นโซ่ตรวนที่ร้อยรัด ผู้ปฏิบัติบำเพ็ญ ดังนั้น จึงจำเป็นต้องสละคืนความผูกพัน ทั้งสามประการลงเสีย โภคทรัพย์ โลกียสุข และความโอ่อ่าอัคฐาน เป็นอุปสรรคของนักบวชทุกคน ดังนั้น ผู้ปฏิบัติธรรม จำเป็นต้องละทิ้งมันทั้งสามอย่าง บรรดาวงศาคณาญาติ โยมอุปถาก และสานุศิษย์ เป็นสิ่งรบกวนสามประการ ของนักบวชทุกคน ผู้ปฏิบัติธรรม จักต้องไม่ผูกพันกับมัน เหล้าองุ่น ความเมื่อยล้า และความง่วงเหงาหาวนอน เป็นจอมโจร สำหรับนักบวชทุกคน ผู้ปฏิบัติธรรม ควรได้พยายามหลีกเลี่ยงจากมัน การพูดมาก การตลกคะนอง และการละเล่น เป็นสิ่งรบกวนสามประการ ของนักบวชทุกคน ผู้ปฏิบัติธรรม ย่อมไม่ข้องแวะกับมัน คุรุ คำชี้นำ และความอุตสาหะ เป็นสรณะสามประการของนักบวชทุกคน ผู้ปฏิบัติธรรมทุกคน ควรได้พึ่งพามัน สถานที่อันสงบสงัด บุญกุศล และกัลยาณมิตร เป็นผู้ร่วมดำเนินทั้งสามของนักบวชทุกคน ผู้ปฏิบัติธรรม ควรได้เรียกหามัน ปราศจากสิ่งรบกวน ระงับความคิดที่หลั่งไหล และธรรมปีติ คือเพื่อนที่แสนดีของนักบวชทุกคน ผู้ปฏิบัติบำเพ็ญ จำต้องคบหากับมัน ความผ่อนคลาย ความไม่ต้องพักหรือเพียร และความเป็นไปเองตามธรรมชาติ เป็นคุณสมบัติสามประการของนักบวชทุกคน ผู้ปฏิบัติธรรม ควรได้สมาทานอยู่เสมอ ปราศจากราคะ ปราศจากโทสะ และการเต็มไปด้วยพลังอำนาจเหนือมนุษย์ คือสัญลักษณ์สามประการ ในความสำเร็จของนักบวชทุกคน ผู้ปฏิบัติธรรม ควรได้ครอบครองมัน
ท่านแลนกอม ถึงกับลำพึงว่าการปฏิบัติที่ถูกทางนั้น ย่อมไม่ต้องอาศัยความเพียรที่จัดจ้านแต่อย่างใด ท่านมิลาเรปะ ได้แสดงธรรมให้ฟัง ถึงการบรรลุถึงสภาพที่ยิ่งกว่าสุข โดยหลีกเลี่ยงความทุกข์ยากทั้งมวล อันเป็นสุขาปฏิปทา ที่สาธุชนพึงสมควรจดจำ และนำไปปฏิบัติ
บุคคล ผู้ซึ่งหยั่งรู้ธรรมชาติในภายในของตนเอง และตระหนักต่อสัจจะสภาวธรรม ที่แทรกซึมอยู่ทุกแห่งหน ย่อมเป็นผู้รู้ ผู้ตื่น และเบิกบานอยู่เนืองนิด สำหรับผู้ที่ประกอบแต่อกุศลกรรม ย่อมมีแต่ความเศร้าหมอง บุคคล ผู้ดำรงอยู่ในตถาตภาพ แห่งความเป็นเช่นนั้นเองของธรรมชาติ อย่างบริสุทธิ์บริบูรณ์โดยมิต้องพักหรือเพียร ย่อมเป็นผู้รู้ ผู้ตื่น และผู้เบิกบานอยู่เป็นนิจ สำหรับบุคคล ผู้หนาแน่นด้วยความคิดปรุงแต่ง ต้องโต้ตอบกับสิ่งเร้าอารมณ์โดยรอบด้าน ย่อมเต็มไปด้วยราคะและโทสะ อันนำความหม่นหมองมาให้เสมอ บุคคล ผู้ตระหนักชัดว่า สรรพสิ่งคือธรรมกาย ย่อมหลุดพ้นจากความกลัว ความหวัง และความลังเลสงสัยใดๆ บุคคลที่ไม่อดทน พูดมาก และใจเร็วด่วนได้ ย่อมตกอยู่ใต้อิทธิพล ของโลกธรรมทั้ง8ประการ อันนำความทุกข์ทรมานมาให้เสมอ บุคคล ผู้หยั่งรู้ว่า สรรพสิ่ง คือจิตสังขารของเขาเองแล้วไซ ย่อมพบว่า สิ่งทั้งปวงนั้น โดยที่แท้แล้ว เป็นดังมิตรสหายของเขาเอง ความผาสุก ย่อมบังเกิดขึ้นได้เสมอ บุคคล ที่ใช้ชีวิตอย่างเหลวแหลก ย่อมหอบหิ้วความทุกข์ระทม ไปจนถึงหลุมฝังศพของเขาเอง บุคคล ผู้ที่สามารถตระหนักชัด ต่อปรมัตถสัจจะได้อย่างไม่ขัดข้อง ย่อมเข้าถึงสภาพที่ยิ่งกว่าสุข บุคคล ผู้ซึ่งต้องตกเป็นดังข้าทาส เพราะอิทธิพลของตัณหา ย่อมหิวกระหายอย่างไม่มีวันจบสิ้น บุคคล ผู้ซึ่งสามารถ ถอดถอนอุปาทาน จากรูปลักษณะสภาวะทั้งหลายทั้งปวง ย่อมได้รับประสบการณ์ที่ดีงาม อันนำความผาสุกมาให้เสมอ บุคคล ผู้เพียงแต่ลูบคลำอยู่กับถ้อยคำ โดยไม่เห็นแจ้งต่อธรรมชาติ ของดวงจิตจริงๆย่อมเศร้าหมองอยู่เป็นนิจ บุคคล ผู้ที่ได้สละโลกทั้งปวงแล้ว ย่อมอิสระเสรี จากความวิตกกังวลใดๆ พุทธศาสนิกชน ที่ยังคง สะสม กักตุนเครื่องอุปโภคบริโภค หมกจมอยู่กับมาตุคาม และวงศาคณาญาติ ย่อมเศร้าหมองอยู่เป็นนิจ นักบวช ที่ขจัดเครื่องผูกของโลก ออกเสียได้ และ สามารถรู้เท่าทัน ความเป็นมายาของสรรพสิ่ง ย่อมเข้าถึงสภาพที่ยิ่งกว่าสุข บุคคล ผู้ไม่สำรวมกายกรรมและมโนกรรม ย่อมทุกข์ทรมานเสมอ นักบวช ผู้ขับขี่มาบนอาชาไนย แห่งความวิริยะ เพื่อไปสู่ดินแดน แห่งความวิมุตติหลุดพ้น ย่อมผาสุกเสมอ บุคคล ผู้ซึ่งแบกโลกธรรมอันหนักอึ้ง ย่อมถูกฉุด ให้ตกลงสู่ก้นบึ้ง แห่งสังสารวัฏอันทุกข์ระทม บุคคล ผู้ซึ่งสามารถ หลบหลีกปวงมิจฉาทิฐิ และเต็มไปด้วยฉันทะ ต่อการเฝ้าสังเกตพฤติกรรมแห่งดวงจิตของตน ย่อมผาสุกเสมอ บุคคล ผู้ซึ่งปฏิญาณตน ที่จะปฏิบัติธรรม แต่ยังปล่อยใจ ให้กระทำบาปกรรมทั้งหลาย ย่อมทุกข์ทรมานเสมอ บุคคล ผู้ซึ่งขจัดความกลัว ความหวัง และความลังเลสงสัยทั้งหลาย ย่อมแทรกซึมอยู่ในอาณาจักรดั้งเดิม อันผาสุกเสมอ บุคคล ที่โลดแล่น ไปตามความมุ่งมาดของผู้อื่น คอยประจบประแจงเสแสร้ง และอกตัญญู ย่อมทุกข์ทรมานอยู่เป็นนิจ บุคคล ผู้ซึ่งปล่อยวางความกำหนดหมาย ว่าเป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้ กำลังปฏิบัติพระธรรมอันบริสุทธิ์ เขา ย่อมพบสันติสุขเสมอ
ท่านแลนกอมเรปะ และสานุศิษย์รูปอื่นๆ ต่างพากันได้รับแรงบันดาลใจอันยิ่งใหญ่ ด้วยพลานุภาพ แห่งการดำรงอยู่ในมหามุทรา หรือสุญญตสมาธิ อันไม่กระเพื่อมไหว เขาทั้งหลายพากันได้รับความก้าวหน้าทางจิตวิญญาณ ในการบรรลุถึงโลกอันแท้จริง ของรูปลักษณ์ทั้งหลายที่เป็นดังมายากล นี้เป็นตำนานเรื่องราวของ แลนกอมเลปะ ลูกศิษย์องค์หนึ่ง ที่ใกล้ชิดท่านมิลาเรปะ